Lampard ครับสักครู่ครับเปิดแอร์ก่อนครับร้อนแล้วครับ ได้เข้ามาลูก โอเคโอเค พี่ครับโทรมาคุณเลือก WD ไหมครับดีครับผมดีครับ ฝนมาอีกแล้วบ้านพี่ยังไม่ตกนะบ้านพี่ยังไม่ตกพี่แจ็คกับ BBM ใครหื่นกว่ากันครับ ความหื่นเหรอ ความหื่น น่าจะเป็น BBM ครับ BBM หื่นกว่า เจ้าชู้ก็ BBM ครับพี่รักเดียวใจเดียวครับไม่เคยนอกใจครอบครัวครับผม ส่วนใหญ่ครบเครื่องครับ BBM มาครบครับใช่ครับ แล้วใครเข้าอ่างบ่อยๆ BBM คนเดียวเลยครับผมคือเขาโทรชวนพี่ตลอดนะพี่ไม่เคยไปเลยครับเรื่องพวกนี้ครับพี่ไม่เคยยุ่งอยู่แล้วครับ BBM แต่งงานยังไม่แต่งครับแค่มั่นครับแค่มั่นครับยังไม่แต่งครับ โอเคมาตัวต่อไปครับผม ใช่เปล่าเลยถามใช่มิวพี่เป็นคนรักครอบครัวไปไหนก็ไปกับครอบครัวตลอดครับมีลูกมีเมียแล้ว ใช่ไหมพลเห็นพี่เป็นคนรักครอบครัวใช่ไหมพลพี่รู้พลดูพี่อยู่ใช่ไหมใช่เห็นไหม โอ้ มาใครไม่ดอกไม้ดอกไม้มาหรือเปล่าเฮ้ยพล เราช่วยกันสิเฮ้ย เราจะเป็นพี่น้องกันแล้วนะเราจะมาเป็นพี่น้องกันแล้วนะ จะมีบงวีพีเราจะเป็นพี่น้องกันแล้วเราช่วยกันสิโอ้ ใครไม่ดอกไม้ดอกไม้มา ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วย ผมต้องหัวแดงแล้วเอาไหนอะมิวจะสิ้นเดือนแล้วเนี่ยสิ้นเดือนนี้ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะโดนปวดหัวนะเราเนี่ย มา บอกผลอ๋อบอกพลเขาชื่อพลไปเรียกเขาผล เสียหมีเสียหมี เจ้าของทีมเชลซีเจ้าของทีมเชลซีใครมีดอกไม้ดอกไม้มาใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยโอเคมา ลุย
หากฉัน ยอมรับฟังเธอ
ถ้าพ่อบวก5ติดผมจะส่งแมวจัดไปลูกมา จัดไป
น้อยก็คงดีกว่านี้ หากฉันไม่ใช่อารมณ์ตัดสินก็น่าจะดีคง
ฮึบ นั่นไง
ไป
มาเลยครับจะแมวจะเป็ดจะแหวนจะเหวินมาเลยมาเลย
ฉัน
จะแมวจะเป็ดจะวูจะแหวนมา
ประคับประคองมันสักหน่อย
จะวีพงวีพีมาเลยมาเลยวีพีอ่ะ
ไม่กันไป